แย่งกินนมแม่กัน3ตัวคุณแม่ไม่ไหวละ คุณแม่ยอมแพ้นะคุณแม่ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> คุณแม่ไม่ไหวแล้วนะคะคุณแม่คุณลูกโตแล้วนะคุณลูกก็ไม่ยอม พากันลุมคุณแม่นะคะ คุณแม่หนีเลยคุณแม่ คุณแม่หนีเลย มานอนด้วยนะจ๊ะมานอนปลายที่นอนนะจ๊ะ มานอนเฝ้าอยู่ที่ไหนก็อยู่ด้วยอ่ะแมวอ่ะ นู่น โดนนู่นมานอนอยู่ตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวนอนสบายเลยนั่นน่ะนอนสบายเลย นะ ว่าไงลูก แม่นินทาเหรอ ง่วงนอนมากใช่ไหมเนี่ย แม่นินทาอยู่นะเนี่ยกลางคืนเอามาขังในบ้านนะคะ ไปรบกวนเพื่อนบ้านไม่รู้จะทำยังไง เข้ามาละ ว่าไง คุณแม่ผอมเลยอ่ะลูกกินนมแล้วเกิน มาอีกแล้วนั่น คุณแม่ไม่ยอม ไอ้ตัวนั้นออกไปก็เข้ามาด้วยอีกละ ลุกไปข้างนอกก็ตามออกไปเป็นขบวนนะจ๊ะ เข้ามาในห้องก็เข้ามาเป็นขบวนนั่นเนี่ย คุณแม่ คุณแม่อยากจะหย่านมแล้วค่ะ ตัวนี้ก็หลับไม่สนใจใครเลยนะ ตื่นได้แล้วมาดูกล้องแม่หน่อยเลี้ยว หลับขี้เศร้าจังเลยคุณยาย คุณยายหลับขี้เศร้าดูสิ คุณยายขี้เศร้าจริงๆคุณยาย โดนกวนตื่นละ ตื่นแล้ว ว่าไง ว่าไง เข้ามาอ้อนตัวนี้ขี้อ้อนที่สุดเลย กับคุณยาย ไปซ่อน จะเล่นกันแล้วนะ น่ารักไหมล่ะ แก้ง่อมแก้เหงาไปนะคะอยู่คนเดียว ลูกชายก็ไม่อยู่อยู่คนเดียวก็เล่นกับแมวค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้มานะคะ จะรักษาตัวให้หายก่อนค่อยทำคลิปค่อยนั่งไลฟ์นะคะ จะไปหาเพื่อนเท่าที่ไปได้นะคะคิดถึงทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะ